ด้วย anatomy ของเด็กวัยหัดคลาน จุดศูนย์กลางของการทรงตัวจะอยู่บริเวณสะดือ รวมถึงแขนขาก็ยังไม่แข็งแรงทำให้เขาไม่สามารถทรงตัวหรือว่าลุกนั่งได้ดีพอ โดยเฉพาะในน้องๆวัยหัดคลานหรือว่าหัดเดิน เด็กในวัยนี้มักจะเกิดการกระแทกหรือช้ำบ่อยๆ แล้วก็เกิดการสัมผัสและเสียดสีกับพื้นโดยตรง การเลือกใช้แผ่นรองคลานเป็นทางเลือกที่ดีแน่นอนค่ะ
แผ่นรองคลาน Saker แผ่นใหญ่ 2 ลาย 2 ด้าน กันน้ำ กันเชื้อรา เพราะเคลือบผิวด้วยวัสดุลามิเนต PE ผิวสัมผัสนุ่ม คลานแล้วไม่เจ็บ หนาถึง 15 มิลลิเมตร ออกแบบให้มีลายนูนให้ลูกน้อยได้เรียนรู้จากการสัมผัส ใช้งานง่ายทั้งในและนอกบ้าน วัสดุและสีที่ใช้การันตีว่าปลอดภัยต่อลูกน้อย สินค้ามีมอก.ปลอดสารพิษ ปลอดสารก่อมะเร็ง ไม่มีสารตะกั่ว
นอกจากนี้นะคะ แผ่นรองคลาน Saker นะคะ ก็ยังมีลวดลายแล้วก็มีตัวเลขบนผืนทำให้ช่วยกระตุ้นการสร้างความจดจำของเด็กๆได้อีกด้วยค่ะ เรียกว่าซื้อไปแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน